JK โนขอนำเสนอบ้านบรรยากาศแนวสไตล์บ้านสวนนะคะ ร่มรื่น พื้นที่กว้างค่ะทุกท่าน ที่ดินพร้อมบ้านนะคะ บ้านเรียกว่าแถมก็ได้ค่ะเป็นบ้านมือสองนะคะ ราคา 2,650,000 บาทค่ะ เจ้าของขายเอง ที่ดินโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ขนาด 1 ไร่ 1 ตารางวาค่ะ อยู่หลังวัดใหม่บ้านดอน ตำบลโคกกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ในเขตของชุมชนค่ะ ล้อมรั้วเรียบร้อยเป็นสัดส่วน อยู่แบบสบายๆนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้าง มีลานให้ทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่าปลูกสวนทำสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมนะคะ ท่านสามารถทำได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ถนนมิตรภาพด้วยนะคะ ห่างแค่ 100 เมตรเท่านั้นเอง ห่างจากตลาดเทิดไท 3 นาทีค่ะ ที่ดินถูกสุดในย่านนี้แล้วนะคะ แปลงนี้ มีไฟฟ้ามีประปาค่ะ พร้อมติดแอร์ ราคา 2,650,000 บาท ฟรีค่าโอนนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริงหรือสอบถามเพิ่มเติมติดต่อสายตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายที่ดินแปลงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ